ตรงเลยบ่เอื้อย
จุดจุดทูบอยู่เทิงบ่มื้อนั้นที่ว่าใดนั่นเขาเจ้าว่าใดเลขนั่น
ทูบทูบเดี๋ยวจะให้เบิ้ง ว่าแตกเลยแหละ
จุดอยู่เทิง
เจ๊ตัง
โอ้อีหยังก็ค่ะ
ทูบว่าแตกเลย
ทูบบ่แตกเดี๋ยวนี้ก็บ่แตกบ่
ไม่ไม่ไม่แตกเลยให้ดู
เพิ่น
โอ
เลย
เพิ่นให้สองตัวเลยบ่เอื้อย
้บ่
มาเบิ่งอันอันนี้กะสองแปดหนึ่งมันออกสองหกหนึ่งนี่
บ่
ครับ
ขึ้นมาเลยไฟมือ
โอ้ให้ขึ้นไปอยู่บ่
ขึ้นไปว่าเป็นหยัง
โอ
ยกก้ระถางลงมาก็ได้
ยบ่อันนั้นบ่
ยกอันนี้แล้วอนุญาตแล้ว
มั้ง โอ้นั่นละเอาลงมาพี่เอ้ยมันจังแจ้ง
อ๋อครับครับ อืม
มึงเนี่ยคนขี้ลูกเห็นบอก
ครับ
ฉันไม่
โอ
เป็นเป็นยัง
อยากพูดเลย
้
ไงเอ่ย
ตั้งนี่แหละโอ้แมน
นี่ไง
โอ้ย
เจ้าอันปานนั่นผัดอันนั่นเนาะเอ้ย
ตอนเสียดายแท้เนี่ย
เก้าหกเก้าอันนี้ทูกไอ้ค่ายได้สองแปดหนึ่ง
เนาะ
ชัดเจนครับเนาะ
จ้าขอได้มือน่ะเด็กเก็บของมือคือห้านค่ะ
ครับ
อันนี้
ผมก็บ่ได้มาเอื้อย
ฮะ
โอ้ยเสียดายผมบ่ได้มามือเอื้อยว่าเอื้อยผมจำได้เด้
โอ้ กันยังว่ากันยังว่าจุดทูบอันก็เลยว่าเจตังเลยว่าเอาคือจังบ่โทรบอกโทรบอกคนไทยก็แล้วว่าอันนี้ของไอ้ไข่นี่สองแปดหนึ่ง
ครับ
อื
นี่ดิ
ใครปิดปากเนี่ย
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ้แต่ว่าอันนี้ได้เจ๊จ้าเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ย หกเก้านี่แม่ท่านได้หกแปดแปดหกคนแม่
พกเก่าไหม
ชัดเจนเนาะครับเนาะ
จ้า
ถ้าเขียนเลยค่ะทูบ
อื มค่ะ
ทูบคู่นี่
ปิดตะลนใช่ปะ
โอ้มันขาดขาดได้ว่ะ
การขาดด้วยป่ะเก่งแท้
ไปเอาไปลูกเอาไปอย่าว่าเพิ่นเอาไปเอาไป
ปิดประตูไว้เฮ้ยออกไปแล้วปิดประตูไว้
โอ้เพิ่นกัดอันนี้เพิ่นจะเพราะว่ามันจะเป็นหลายโต
เพื่อนไหนชัดอีดีเนาะ
แม่น
เนาะ
ครับ
จ้า
ที่แรกข่อยว่ามันจะเป็นหลายโต
ก็ได้จุด เพิ่นมือวันศีลหั่นเด้
ครับ
ค่ะ
ไปเก่าของเก่า
ว่าสวัสดีครับคุณแม่
จ้า
สวัสดีจ้าไล่คนกันมา
ไม่ต้องเข้าไปเลยนะลูกนะ ไม่ต้องไปวุ่นวาย
จุดมือวันเขาพรรษาเลยเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแม่นจ้าแม่นวันที่หนึ่งตอนเช้าเลยเพิ่นจุด
อื ม ครับครับ
ไม่ต้องเข้าไปแม่จะอันนี้ อันนี้คือละเดี๋ยวจะไปออกงูเก่านะมันขึ้นมันลงเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเอ้ย
แต่ว่าเลขถูกมันชัดเจนดีผมเบิ่งครับ
ชัดเจนอีหลีของปูน่ะ
เพิ่นให้
งาม
งามอีเนาะ
จ้าแต่ก็เลยบอกว่าโอ้จะสิจุดอันมือวันที่หนึ่งเด้ออันเจตังพระที่เจตังเลยว่า
อืม ค่ะ
มันสิบ่หลายตัวบ่เอื้อยว่าซั่น
ครับ
บัดที่นี่พอดีอันหนูอัน หาหยังขึ้นให้เพิ่นอันผลหมากรากไม้ขึ้นให้เพิ่นนะแต่ก็
ครับ
ค่ะ
เลยว่าอันปู่เอ้ยลูกหลานขอในเรื่องหวดนี่ก็เลยว่ามาที่นี่จุดขึ้นมาได้เก้าหกเก้าอ๋อก็เป็นหกแปดอันที่เจ้าของฝันก็ที่เป็นหกเก้า
ครับ
ปู่ให้อีหลีบ่ก็เลยว่า
ครับ
ถืออยู่หากว่าหลายบ่ซื้อหลาย
จะบอกหกแปดเนาะมื้อนั้นเนาะมัน
ครับบ่เป็นหยังขอให้
จ้า
ออกหกเก้าเนาะ
จ้าบัดนี้ถูกปู่กันหกเก้านี่เก้าหกเก้านี่
ครับ
ที่แรกเจ้าก็ว่าเจ้าสิจุดถูกเบิ่งข่อยพันแฟนคลับเว้าดอกว่าก็ว่าอย่าอย่าอันนั้นนะมันหลายอันโพดว่าซั่นเขาก็เว้าไปตามเขาเจ้าว่า
จ้า จ้า
บัดนี้พันมาออกเลขทูบเนาะบัดนี้
แม่นบัดออกเลขถูกปู่อีหลีก็เลยว่า โอ้ย เลยเว้าสู่แฟนฟังเฒ่าคอยจุดได้เก้าหกเก้าคันเก้าหกเก้าเจ้าก็ซื้อเอาแต่แม่เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
ก็ได้เลยร้อยเดียวได้เจ็ดพัน
แต่ผมจำเอ่ยเว้าได้เดะสิขอจุดธูปขอ แต่ว่าผมบ่มีโอกาสมาหาซื่อๆ
แม่ แม่นจะได้จุดธูปปู่เพิ่น
ครับ ครับ
ให้เลยให้ตรงๆเลยนั่นปู่นั่นปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาอยู่ข้างบนกับปู่
ครับ
ค่ะ
มุจลินนาคราช
ค่ะ
ได้ขอเพิ่นท่านก็ได้จุดธูปเพิ่นเลยว่าโอ้ยลูกหลานขอเด้องวดนี้ปู่เอ้ยก็เลยว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คันนั้นแม่นความฝันผู้ขานั่นก็ให้ออกตามความฝันผู้ขาเด้อก็เลยว่า
ค่ะ
บัดที่เด็ดว่าเป็นเก้าหกเก้าหนูว่ามันก็เป็นเก้าหกเก้าแบบนี้หนูเลยว่าจังซี่
ค่ะ
แฟนก็เลยว่าเอ้าซื้อซะซั่นเก้าหกหกเก้าแต่แต่ว่าหนูซื้อหกแปดข้างล่าง
ครับ
ห้าสิบใบ
ซื้อหาแปดหลายกว่า
อืม
หกหก
อันหกเก้า
หกแปดนะแม่ที่หก
หก
โอ้ซื้อ
แปดน่ะ
แปดที่ความ
จ้ะ
ซื้อหกแปดหลายกว่าที่
ฝัน
จ้ะ
เอาลงคลิปหกแปดเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
ค่ะ
หกแปดเป็นเลขความฝันแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะหกแปดเลยความฝัน
อ๋อเพิ่นมั่นใจในความฝัน
ที่เพิ่นมาบอก
แม่นแต่ว่าปูขึ้นแต้มเดียว
มันก็ขึ้นแต้มเดียวนะครับเนาะ หกแปดหกเก้า
บัดที่นี่ผัดของปูผัดได้เก้าหกเก้าเอาไปมางามแต่เลขหนูว่าหนูก็เลยว่าเอาคันแม่นสิซื้อนี่ซื้อเก้าเก้าหกหกหกเก้าเก้าหกซ้ำแต่ว่าขันจุดเดือนสิบ่เพี้ยนแล้วจ้ะ
ค่ะ บอก
ท่านขอนะ
ครับ
อืม
หนูยังขนคิงลูกเลยเหมือนเจต่างว่าเออเอื้อยสิมาโทรบอกหยังตอนนี้ตอนนั้นเอื้อยคือบ่บ่ทันได้จุดได้ตอนเจต่างถามมันหนูเพิ่งจะ
บอก เจ้าว่าเจ้าเออนั่นล่ะเจ้าพระในจุด
แม่นหนูก็เลยว่าหนูแต่งอีหยังก่อนขึ้นให้เพิ่นก่อนเด้อผลหมากหลากไม้ก็หมากพูดเพิ่นก่อนเด้อ
จ้ะ จ้ะ
กันจังสิจุดก็เลยเอาเจต่างเลยว่าบ่ต้องจุดก่อนนะมันสิหลายโตเพิ่นว่า
ผมเนี่ยอยากมาหาอยู่
บัดนี้ฉันก็เลยจุดเบิ่งแฟนก็เลยว่าเลขหยังมางามเธอจะได้ก็เลยถ่ายรูปไปเพิ่นเบิ่งเนี่ยในโทรศัพท์ก็ยังมีเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ถ่ายเอามันคืองามแต่เลขถูกโอ้เก้าหกเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ซื้อเอาเพิ่นว่าว่าสิลองซื้อเพิ่นก็นั่นหนูเลยหลายแต่ว่าคันมันออกหกแปดนั่นบ่แปดหกได้หลายอีหลี
ครับ
ค่ะ โอ
มันพาตัวเดียวนี่เนาะ
้ เนาะเอ่ยเนาะ
ข้างบนหนูยังว่ามันมีทั้งหกทั้งหกทั้งบนทั้งล่างเนาะหกนะหนูก็เลยมักจังซี่ล่ะเลขนะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังซี่
ค่ะ แน่
ครับ
ฝันว่าผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายนั่นมาขายลอตเตอรี่ให้พ่อกับลูก
ว่าจังไดเนาะบัดนี้
ครับ
ป่าที่เขาเจ้าก็เลยวาจั่งซี่ เจ้าสิซื้อตัวใดเพิ่นว่าเอ้าเลขลอตเตอรี่เพิ่นได้หันขายเบิดแล้วผันเหลือแต่สามใบเดียวของย่องแดงจึงครึ่งอยู่สามนั่น
สาม
มีสามตัวเดียว
มีสามตัวเดียวแดงจึงครึ่ง
แม่นแล้วบัดนี้ลูกชายนั่นก็พอนั่นมีเท่านี้ได้ย้ายว่าซั่น
บอก
มีแต่สามตัวเดียวเพิ่นว่า
เป็นลูกชายก็พอมา มาขายบ่ครับ
พ่อกับลูกชายเด็กน้อยเด็กน้อยๆหนึง
ครับ
พอกับลูก
บัดพอ เปิดละท้ายมาเปิดลอตเตอรี่ออกเอ้าเลขลอตเตอรี่จังไหนก็สมาขายเบิดทายเสียงเรือซ้ำนี่ยายสิเอาบ่เฮ้ยเหลือใบเดียวมีสามของย่องไผสิไปซื้อหนูเลยว่าจังซี่
ครับ
เหลือใบเดียว
แม่น
มีสามตัวเดียวพร้อม
สาม ตัวแดงจึงครึ่งอยู่สามตัวเดียวหนูเลยว่าเอ้า
ตีได้โตได้ละบัดนี้เอ่ย
มันเฮ็ดตั้งไหนเนาะเนาะจะสิตีจั่งใดแต่ว่าพ่อกับลูกมา
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยเด้อ
บัดที่นี่ผัดไปเห็น จ้ะ
รถติดเก่า
คางคางหนึงหนูขับไข่ขับข้าวหนูว่ามันเป็นเป็นหนึ่งหาไหม
ครับ
บอก
จ้ะ
โอ
แต่อีกอี้กมันมันสิเป็นสี่เหลี่ยมมันสิอยู่แผงลอตเตอรี่บัดที่นี่ใบหนึ่งเขาแหนบใส่นั้นมี
ครับ ครับ ครับ
สองใบหกล้านแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เพราะนั่นเป็นสามข้องย่องตัวเดียวบัดที่นี่อีกใบหนึ่งเพิ่นเป็นสิบห้าคู่กันมาจังสี่
อืม
ค่ะ
หนูเลยว่ามันเป็นสามหนึ่งหาหรือว่าจังไดหนูเลยว่าจังสี่
ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันหากสิบ่ทัดปานใดแต่ว่าให้เลาะๆมือน่ะก็มื้อนี้ก็วันศีลหน่อยเนาะ
ครับ
มื้ออื่นวันศีลใหญ่หนูจังสิหาซื้ออิหยังขึ้นให้เพิ่นอีกคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่ามื้อเลาะเลขสิออกมื้อสิจุดอยู่ของปู่น่ะ
ตามใจเอ้ยล่างเลยบาดนี้บ่หามเอ้ยล่างเพราะว่าไปหามแล้วเฮาเฮาคัดลาบ
แม่น แม่น
เฮาคัดลาบแฟนคลับ
มันเข้าอีหลีได้หกเก้าว่าแต่หนูว่า
คือว่าแล้วว่าแฟนคลับก็ว่าพอแล้วมันหลายตัวเพราะว่าก็เลยจักเสียจะได้แอดมินก็เลยว่าเอาบ่เอาลงดอกก็เลยคืนวางสี่แม่เอ้ยพร้อม
อืมแม่น จักเขาเจ้าสิคิดจังใดเนาะ จ้า จ้าบ่เป็นหยังค่ะอันเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามาเขาเขาเจ้าซื้อเนาะหนูก็เลยว่า
ค่ะ
อันโอ้เสียดายเด้หกเก่าเก่าหกบ่ได้บอกเจ๊ตังเจ๊ว่าเจ๊ตังว่าเอ้าไอ้เราจะจุดได้บัดมันยามมันจะสิมาบอกข่อยมันสิไปหยังว่าซั่นว่าสิถ่ายรูปไว้ให้ก็เลยว่า
ครับ
แม่นอยู่เจ้าก็ว่าอยู่
แม่น บัดที่นี่อันเอาคืนแล้วเนาะหาคืนยังไงเพิ่นแล้วโอ๊ยปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกขอเด้อเลขออกให้ลูกให้หลานเอาออกตามเลขทูปปู่นั่นที่ลูกหลานขอนั่นล่ะ
ค่ะ มันลงบ่ทันเข้าใจอยู่บ่มันลงบ่ทันพร้อม
แม่น บาดที่นี่ออกมาก็เลขอีหยังสมางามแท้ว้ายข่อยซื้อ68สิเป็น69จังได๋หนูเลยว่าจังซี่ล่ะ
อืมเจ้าซื้อไว้ตั้งว่าหลายวันที่
ครับ
เฮ้ยซื้อไว้บักหลายอยู่68นั่น
68 ค่ะ โอ
บัดมัน้บอก69โอ้ยเสียดายเด้ก็เลยว่า
ปูยาเพิ่นก็เขียนให้คักเนาะ
คันแม่นมา อีอีหลีเด้อคันวันศีลวันหยังหนู
ครับ เพิ่นเขียนให้คัก
มื้อนี้หมู่สิมาขออันน้ำอัน อันนั้นอยู่น้ำปูไปอาบเอ้ยอันมันฝันบ่ดีผีอันเขามันไม่ได้สิมาขอ
ครับ
โอ
อ๋อ
เขาได้สิมาขอวันศีลหน่อยเขาสิมาขอไปอาบ
้
ครับ
ค่ะ
เขาเคยมาแล้วบัดนี้เขาหูจักซุ่มหมู่น่ะ
น้ำแม่งบาดาลเนาะ
อื
อืม
ม
ดีอีหลีหนูยอมรับว่าดีอีหลีคันของบ่ดีจังซี่เพิ่นบ่ให้เขามาเลยเด้
ครับ
เงินทางข้างเขาเจ้าบ่ฮู้จักว่าหนูเอาปูมามาฝันเพิ่นสิเข้ามาฝันเห็นงูบ่ไงลัดทาง
บอกเอาหมู่ข่อยมาเจ้าบอกเพิ่นอยู่บอกว่าหมู่ข่อยมาขออนุญาตถ่ายทำเนาะ
ลัดทางเกี่ยวว้ายบอกหันตัวบอก บอกเลย บอกว่าคันคันผู้เขาเจ้ามาดีจังซี่
บอกให้เพิ่นให้โชคให้ลาภแฟนคลับแหน่
จ้ะ
ค่ะ
เขาเจ้ามาดีจังซี่เฮาก็บ่ต้องไปกันไปขวางหยังเขาเจ้าคันของบ่ดีมาคือจังอันลูกน้องเพิ่นมานอนนํอยู่เทื่อนึงเพิ่นเจ้าเล่นของแม่นบ่สายดำแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่นำบ่ได้ดูเลยหนูให้ค่าแรงมื้อละ350อยู่กินกับหนูก็ทุกอย่างอยู่ซื่อๆไปเอาเองบัดที่หนูเลยเว้าเสียงดังแม่นบ่หนูเป็นคนเว้าเสียงดังนะ
ครับ
เว้าตรงเว้าเสียงดัง
บัดที่เพิ่นจ้าบัดที่เพิ่นได้ว่าโอ้ยอาเจ้าอย่าเว้าแฮงหลายขอยย้านเสียงเจ้าว่าซั่น
ได้อยู่มาเพิ่นได้อ้าย
ครับ
เจ้าก็สิอัน
ได้ได้อยู่มากันย้อนปูเลย
ย้านว่าซั่น อันเจ้าก็สิย้านเสียงข่อยเสียงข่อยเป็นหยังโอ้ยอย่าบอกเลยข่อยย้านเสียงเจ้าเสียงเจ้าดังก็ซั่นเจ้าก็เล่นของหนึ่งตัวเจ้าย้านข่อยก็เลยว่าจังซี่แหละ
ค่ะ
ครับ
หนูว่า
เพิ่นเมตตาเนาะ
ค่ะ
ว้ายเพิ่นก็เลยเปิดเลยจ้าเพิ่น
เนาะปู่ย่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
รักษาเฮาอันของนี่ล่ะเฮาอัน
เมื่อใดน้ำมันสอดบ่ได้จุดธูปไป
ดี
เอื้อยสิตีความฝันเป็นแบบไรก็ครับ
เมื่อใด
เออว่าสิถามความฝันเจ้าอยู่
จุดธูปไป
ความฝัน
เอ่ย
คือเมื่อโลด
นั่นอันเห็นสามนั่น
บ่ต้องสี่
ครับ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งแดง
สายห้าสาย
ครับ
จึงครึ่งสามตัวเดียวแดงๆแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ต่อมาไปเป็นหนึ่งหา
ครับ
ล่างๆหนึ่งหานั่นเป็นล่าง
ครับ
นะครับ
โอ้
แต่ว่าเอื้อย
หวยเรื่องโอนบ่
สมมติว่าให้เล่นจะเล่นสามหนึ่งห้าเลยแม่นบ่
คือว่ามีหน้าใส่หน้ามาขาย
คันแม่นซื้อนี่บ่ซื้อ
มันคือสิ่งที่เรา
ครับ
สามหนึ่งห้า
ขายรถ
ครับ
อ๋อสามตัวเลยบ่เลือกเอ้ย
หนึ่งสามห้าไปแม่นจ้ะ
มันจะให้แบบ
สามหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งสามจังซี่ไปจังซี่นะ
อืมครับ
ขอเรื่องบ่
สามหนึ่งห้าห้าหนึ่งสามแบบนี้เนาะ
จ้ะแม่น
ยังว่า
ครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคันเฮาวิ่งเฮาได้เรื่องบนเรื่องล่างเด้อมันเนาะ
ขอการงานอยู่บ่ มันจะไหลมา
ครับ
หกน่ะเลขเฮาสิออกจัง
ไหลมาหน่อยมือ
ครับ
จังเมืองอื่นเฮาก็ขอเพิ่นแล้วยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเฮาจุดธูปเพิ่นแหน่จุดธูปของเพิ่นนำแหน่เพิ่นว่า
ครับ ครับ เพื่อเลขปูกันตรงกับความฝันถ้าก็นวลเลย
แม่นจ้ะ
อ่าง
บาดนี้
แม่นจ้ะ
เฮือนแล้วก็เฮ็ด
ครับ
เสียดายว่าหันได้
อ่างใหญ่ให้เพิ่น
ครับ
หน่อยๆนึง
แต้มเดียวโอ้ก็ถือว่าโชคดีบ่หยังหรอกครับ
เอาดีใจนำเด้อเอ้ยเด้อ
จ้าจ้าเออขอบคุณหลายๆ
ครับ ครับ
จ้
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับให้โชคโชคโชค
า
โชคโชคดีจ้าโชคดีจ้า
มันหมานเอื่อย ครับครับโอ้ขอบคุณหลาย
เดี๋ยวจังใดกันสิรอติดตามเอ้ยเบิ่งว่ามื้อนี้เอ้ยฝันแล้วแบบนี้
จ้าจ้า จ้า
ตีตัวเลขออกมาแล้ว
จ้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่งหา
สามหนึ่งหาแต่ว่าเลขสามนี่เห็นคัก
จ้าแต่ว่าสามนี่แดงจึงคึง
แต่ว่าพ่อผมเป็นแมว
ครับ
เป็นบัก
สามนี่
มาดาม
งาม
แดงจึงครึ่ง
จ้า
เพิ่นอยู่
แต่ว่าก็สิรอเบิ่ง
ไอ้เอเทีย
จ้าเพราะว่าอันเด็กน้อยผู้ชายก็พอมาเนาะนึกเด็กน้อยนึง
เออคำชะโนด
ครับ
ค่ะ
ขายมาลอตเตอรี่ขายใหม่โอ้ยขายเบิ่นแล้วก็ยังเอามาให้อยู่เนาะหน้าภาษาเหลือนิดหน่อยนึง
ครับ
เปิดออกมาบัดสามเป็นแดงจึงคึงอยู่บัดนี้
นี่ที่แรกมีองค์นี่ ง่ายมีองค์
เดี๋ยวมาอีกว่าเป็น
ค่ะ
นี้องค์แรก
หนึ่งหาเพราะล่างๆ
ครับ โอ้โหครับ
แต่ว่าเลขสามนี่ชัดอีหลีแดงจึง
องค์แรก
ค่ะ
คึงดู
เด็กสามตัวเดียวชัดเจน
จ้า ชัดบ่ค่ะ
มีเงินร้อยเดียว
แต่ว่าหนึ่งหาก็เห็นอยู่ แต่ว่าบอชัดล่างๆ
แม่นจ้ะแต่ว่าหักเป็นล่างๆ
เขาบูชาเลยเ
ครับครับ
ค่ะเอาเดี๋ยวจะได้แซวให้ลงให้แฟนคลับได้รับชมรับฟังนำกันเนาะ
ก้าสิบเก้าบาท เลยเอา เอามาขึ้น
จ้าจ้า
เอ่ยเนาะเพิ่
ครับ
เจ๊ตังจ้าขอบคุณ
นสิว่าจังใดเนาะ
เพื่อเพิ่นมีโชคมีลาภนั่นเนาะเอื้อย
หลายๆจ้า
เป็นเลขสามตัว
แม่น
ครับ
คันแม่นอันบอกแต่อันเจ๊ตังโทรมาประมาณจักสี่ห้าโมงสิได้บอกอยู่ว่าเลขถูกปูนี่
นี่องค์นี้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขความฝันของเอลังเนาะครับเนาะเอลังเพิ่นกับฝันได้ตัวเลขมาเป็นเลขสามหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งนะครับสามหนึ่งห้าและสามห้าหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของเอลังก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่16 สิงหาคม 2564นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ จงโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับ เด้อขอให้โชคโชคมันหมานๆสวัสดีครับ